แต่หนูจะหนูจะทำหนูจะมีจะมีหนูมีพี่นกยูงมีเนี่ยมี่พี่เด็กๆวันนี้เอาไปทำไอ้ขี้บ้านี่เจ้านี่เถียงเอาดูแนวเนาะเมื่อคืนกับไปเถียงบ่มีลูกในป่ายไปให็นลูกญ่เอาจะคของใส่ป่าย์จนเนี่ยไปถ่ายลูกน้ำป้ายเมื่อคืนนี่มาจะคของบ่มีลูกอยู่ปายอะไอลังการ ปง่ายก็เราก็เดียวอนว่ามีหนูยักเม็ดพะนังยกงามถือกันก็อึนเร็วๆลูกตั้งใจทำตั้งใจทำอย่าทำเล่นกินยังไม่หมดเลยนป่ะซาหนามมือซื้อยากับพวกนีเลงไปด้วกันได้ไปเร็วอย่าทำเล่นมันไม่หายต้องทำเล่นเอาเลยหนึ่งสองสามกินไปปึ๊บยังไม่มีนิ้วเสี้ยนไป ยาแก้ไอไล่เส็มหายแก้ไอมันก็ไอน้อยลงไล่เซ็มห้ายังเส็มห้าห็นละลายมันกินยาบ่ได้เนาะมันกินหน่อยเนาะกินยาหน่อยปวดมันก็เลยบ่เป็นยาลกคนไหนแค่งไหนมั่งก่อนเริ่บัดดังกินยามั่งกวนบ่ได้ยานี้ให้มั่งกวนยาเม็ทิลลาซีเมทผลิตอื้ออื้อเลยอะไรยุงอะไร อันนี้หมอบอกว่าอันนี้คุณแม่ต้องคมบคุมเขาว่ามันอร่อยมากอร่อยเอี่ยงรสจัดบี่ไม่รสจัดมันเป็นยังแล้วเนี่ยเป็นยาอมเกลค่ะยาอมเกลียอันนี้อันนี้คุณบอกว่าอันนี้คุณแม่ต้องเออเอย่างกว่าบังคับเลยนะครับว่ามันอร่อยมากกลัวคุณลูกจะกินหลายค่ะกินหลายเอี่ยงเไปหนึ่งกะยานทีบว่เบิร์ตแล้วอุ้ยเสียบครับเสียบแม่แล้วคุณว่าค่มเม่ตพูดกันเท่ากับสิกินยุลล่ะอันนี้พี่ดาเล่าเนาะ เขาใจยบบนลหนูบอเขาใจเอาอ้มือสันบนแล้วมันตีทํ้งทาเหยาเียดิเด้อไปกระด้สิเฮียดิเดอนตังหน้านกระยากยาเฮียละทัายาันหลายมือยาเฮียเบทั้ทาาันนี่เดีวนีหัวจักนิสยักเปียดออกจักซ้อนี่เร็วมันีคำี้พี่ดูก่อนหนามว้าหกับสองสตัวบ่ขึ้นแต่บางเด้อหนึงสอง สองหนึ่งสองสองแต่วัน้นทูเล่าเลยนะครนับไปอยู่ไหนเนองสามออมเดือตอนตีตอนยันเนาก็ดีก็เกามันไหหน่อยลงโย่สินยายมันได้ตรงตามที่คุณหมอสังกับเศร้าตัว วอนมาได้บ like ้านนั่นยาเห็ดกับลูกยาสิงเสร็จบ๊วยชีเละกระโปงเกอบ๊ยกะเกบเออเบ็ดแล้วเก็บเนียกินยาสามีวิชไม่อย่างงั้นเอาใส่ถุงไว้บันสามีบสะเทือนเนาะบะเทินหนึ่งไม่ให้คนนับให้ยาสามีมาโหลดแต่ยาเป็นยาเม็ดกระหอเกล้สามสิบนาทีมึงกินยาสอง กกินก่อได้จะจะอาดแล้วไม่กินถ้าอมแล้วมันจะไม่หมดปากายเรแล้วมาอมก็้าออมมันยังเแล้วว่ผมสรุปมากอนี้ไงไไอ้ลักอยู่เอ้้เอ้เอ้เออ้เข้ามาสิ่เอ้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 เข้ามาสยอเรียน เราเรียนเขาเดี๋ยวเขาจับเอาดอกเขาแจ้งตำรวจจับเราเราเรียนยายลุงอะไรเขาสิตอร์ไอ้เพิ่งกัน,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 นอะไอ้ลับอยู่ไอ้แฮะไปแล้วค่ะดาลิงา่งอันไหนพียมเขา็ย่งหวัง ว่าใคี่กันลูกสตัวไปทางไหนหนูมาเข้าฉากพี่มังกรก็มาเก็มารเ็วเร็เร็วเร็พี่มังกรเขามาลูกเด็กเดินสองสามสี่ห้าเอ๊ะอพี่ฝ้ายเด็กพี่ฝ้ายกับพี่ต้องดูนั่งข้างหน้าไปไปไปมามามาเรียงมาเรียมาเรียก่อน ไฟกาที่ดูมากวีดีโอมันปังเยะสองลกนูกันกลา้ตรงนี้ก่อนี่พ่อจะบอกเวลาหน้าตรงกลางที่มังกรมาเดี๋ยวจะเอามุมนี้แล้วกันเัี๋ยวเอามุมนี้ที่มังกรขึ้น่มเข้าไปลูกเลอน้มองตรงนี้ไม่เขาใกล้เกินใกล้เกินจะบอกนั่งดีดีนั่งดีตั้งจนั่งดีจะบอกปวดเขานั่งดีนะ มันมันติดไหมติดที่ดาไหมตอนเวลาร้องติดไหมใช่ okay, ตอนที่ติดไม้หนาวเห็นลิน สามแม่แม่พบกันนะนึกโชว์ซ้อย่าทำเล่นนะลูกอย่าทำเล่นนะไม่ใช่ทางการทำเล่นไม่ใช่เรื่องเราเล่นนะซ้อมไว้เพราะว่าน้องก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเสมุดนะทุกคนหันหน้าไปสั่งสมุดอยู่ตำแหน่งใครตำแหน่งมันตำแหน่งเดิมหันหน้าไปปึ๊บทีนี้พอพ่อบอกว่าให้ก้มกราบนะทั้งหมดฟ้าไม่รู้ ปันแ้วป <c oughs> <c oughs> อ่ไอกลับลนทีะนะนี้ทุกคนกลับกลาบพร้อมกันนะกลาบลงกลบาบพักนึปึ๊บขึ้นมาปึ๊บกรับขึ้นมาคนข้างหลังมองขนะ้างหากลับลงไปปึ๊บขึ้นมาทีนี้ หันกลับแต่ให้อยู่ที่เดิมหันกลับให้พร้อมกันนะอ่าสมมมติว่าอยู่ตรงนี้ก่อนหันไปทางเดียวกันหันฝั่งเดียวกันพรุนี้จะหันฝั่งไหนอ่าหันมาฝั่งนี้ทั้งหมดหันมาให้อยู่ในตำแหน่งเดิมนะกลับหลังหันกลับหลังหันในตำแหน่งเดิมอ่ากลับหลังหันปึ๊บให้พร้อมกันเลยทันทีปึ๊บปึ๊บนั่งลงเห็นไหมเห็นตรงกลางชัดไหมครับชัดชัดอ่าทำหน้าทำตาดีๆลูกทำดีดีจะทำเล่น แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วทิดาราวก็ขึ้นมือมือทุกคนประสานมือกันไหมไม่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 ต้องพนมประสานมือกันไว้หน้าตักของตัวเองเออนั่งยังไงให้มันให้ออแบบนั้นแบบพี่พงกรก็ได้นะจะเอาจะเอาเนี่ยโป่งมือเขมกายกันเออแบบนั้นละจะกราบใช่ไหมไม่ทีนี้จะร้องเพลงไม่หมายถึงว่าตอนกราบนี่คือกราบหรือคะบักราบเสร็จแล้ว อันนี้คือกาบเสร็จแล้วกาบเสร็จแล้วก็พอหันหน้ามาปุ๊บก็จะอยู่ในแบบนี้ทิดาเราก็พอเห็นเพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่โอเคสักพร้อมแล้วก็๊บโนขึ้นซึกบอาแล้วกันดักใจคนเราถึงแม้ไม่ใช่คนไทยก็รักพระองค์ด้วยใจอะไรร้องให้จบท่อนนี้โอเคไหมพอจบท่อนนี้ปุ๊บก็กาบลงกาบอึคือไงขึ้นแล้วก็จบ ไม่กราบครั้งเดียวกร ouais. าบครั้งเดียวไม่ต้องแบมือไมม่ต้อองแบืกราบตรงนี้อ่ากราบตรงนี้อ่ากราบลงให้ถึงพื้นสินี่เออนั่นแหละกราบลงด้วยกันทั้งหมดกราบทุกคนปึ๊บกราบให้พร้อมกันทุกคนแล้วเอาลงเลยข้างซ้ายข้างซ้ายข้างซ้ายข้างนี้อยากเลี้ยนปัวห่าบุ้ยแจ๊บขัดใส่ัดกลัวคือไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบคือกราบลงปุ๊บ ไม่ต้องร<า>ีบให้ดูคน <ปะ S 1> ข้างหน้าทีนี้หนูต้องดูคนข้างหน้าพอคนข้างหน้ามุกหนูก็ลุกขึ้นปุ๊บก็จบขอซ้อมอีกรอบหนึ่งนะหันหน้า,ขาเข้าไป <c oughs> ตำแหน่งเดิมตำแหน่งตำแหน่งตัวเองัออนนี้ปากบสามครั้งเลยนะครับครับขึ้นกลับขึ้นกลับขึ้น เกินตัดหลังหางยืมืออย่าลืมมือ,อพอเพื่อนชัดเจนแล้วหนูก็ร้องจาใจอย่ายกมือสิร้อ,อ,งองธรมงธรมดาร้องธรรมชาติเอาอิดชันย่าทำเล่นลูกอย่าทำเล่นตั้งใจจาใจคนลาวถึงแม้ไม่ใช่คนไทยก็รัก องด้วยใจสระน้ำพระไทยพระเมตตาทีนี้สมมติว่าร้องจบเสร็จปุ๊บร้อ,องจบท่อนเสร็จแป๊บอ่กราบลง,งยื่นมือออกมาเลยสิลูกเนี่ยสมมติว่าอย่างนี้นะนอย่างนี้นะทุกคนลุ้นอยู่อย่างนี้นะงนงนนะลงไปเลยมือซ้ายเดี๋ยวมีไปเลยก่อนแล้วค่อยมือขวาตามแบบนี้นะ,อะเออนั่นแหละ ผู้ชายกราบให้เอาเอาศอกให้เลยเข่าให้จุดนะขาเข่านะลูกผู้ชายจำได้ไหมเอาขอลองอีกทีนึงลองแบบที่พ่อบอกอ่ะเอาแบบนี้แหละไม่ไม่ไม่กราบกราบตรงนี้กราบตรงลุกขึ้นวางที่เดิมปั๊บแล้วก็จบเอานะทีนี้เราจะเอาจริงแล้วนะเราจะเอาจริงเดี๋ยวพ่อจะขอไฟนิดนึง แปอยู icana, ่ในห้องนอนในโต๊ะเครื่องแปะแปะหมดแปยนหมใช่ไหมเราต้องว่าเรต้องะต้อง่มาไบค่ะกลับกลับเจียวหัวเงาขาก็เอาลดตามสบายมันเห็นเด้อัเนเห็นเดีเจกาัามับเด้ กดออก่ามาันกระแกรแกตัวไม่ใช่กแทกนี้กระแกตัวกแบงเลยกระแกนี้มาครั้งสุดท้ายนะค่อยไม่ต้องแบดไม่แบแล้วช้มเลยากลุะนงี้เอใครน้ัมดีๆเดวอ่าพอจตรแค่เทเดียวใช่ไหมคะ

โอเคไหมยได้อยู่มันเหลือหม,มเอดมนนเ,เหลืกล่องหลด้หวัโอเคปะ่ะอ่าที่าลองหันหน้ามาทีที่หาหนันมาเดียวนหลังพยายามดูคนข้างหน้ายลักคนข้างหน้าไม่อ,อ่ยไม <c oughs> ตอนนี้กำลงังสิงเพ่อนทองขา, <c oughs> า,าการ <c oughs> กาันะคะชายาลักของขหุ้งลอกันนี่นะสมุกกระพันปีหลวงก็เอ้ น้ำโมก็ถอยออกมาสิลูกเดี๋ยวก็ไปโดนพี่ดาอเ,เอาติดไอ,ดอ,อ,อ,อกันตะ่อมาเขากันข่าวหนมามุ้งเลยเขาอะไรดิพิมกอนก็อายเยอะก็ไม่ได้อายหรอกทุกคนนั่งตัวให้ตรงนะลกูกอย่านั่งหลังนั่งให้ตัวตรงพร้อมกันหรือยัง <c oughs> พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วรอสัญญาณดีๆ กคนก่อนใช่ไหมกัดสามครั้งนะเดี๋ยวพ่อจะนับให้มุมใครมุมมันนะอย่าให้เหมือนกันนะมุมแต่ละมุมทําไมไม่มีคนไปยืนฝั่งนั้นบ้างระวังไปฝั่งโน้นไไปก็ได้ใครมุมมันเพราะว่าเทีนี้จะเป็นแค่เทีเดียวที่เราจะแสดงความจงรักภักดีเอาแค่ครั้งเดียวนะลูกแค่ครั้งเดียวมันจะสื่อถึงว่าเรา ตรงรั้นักดีมากน้อยแค่ไหนตรงนี้นะพอพ่อนับหนึ่งถึงสามทุกคนทุกคนเตรียมพร้อมนะนับหนึ่งถึงสามนัดกาบทีนี้เดี๋ยวพ่อขอไอ้นี่นิดนึงนะพี่มงกรเวลาหมุนมาหนูต้องจำตำแหน่งตัวเองนะเพราะว่ามันจะเบียดมันจะบังขนล้อเทีนี้กระุ้กพ่อ<ร>เ,เขาอยากาำใหมา่ ทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมนะอ่าเตรียมพร้อมเลูกเตรียมพร้อมเดี๋ยวพ่อจะนับให้แล้วก็กราบนะ่นอแม่เสร็จเตรียมเลิดหนึง<ศ>เตรียมเล่นนิดหน่งนิดหนึ่ก็ได้ไม่จุดงก็ได้เราทำแบบชาวบ้าน

ไม่พิายแล้วเพียงจะี่ยนจะได้แค่รอบเดียวนะลูกพวกหนูต้องต้องทำให้ได้อย่างลาด

นะครับให้คิดว่าครั้งนี้แค่ครั้งเดียวให้เราคิดแบบนั้นเราถึงจะไม่พลาดนะลูกนะให้เราคิดแค่ว่าเออครั้งนี้คือครั้งเดียวที่เราจะได้แสดงความจงรักภักดีแบบเต็มน้อยนะทุกคนพร้อมไหมในพือนพร้อมอยังอนะพ่อจะนบหนึ่งถึงสามนะลูกนะ <c oughs> ตรงนั้นเอาเอาลงลองเอาไฟตรงนั้นลงมันเป็นเพรา<ป>ะ,<ป>ะว่าเรามีแสงเพียงแล้วอ๋อมีแสงเียแล้วใช่ไหมเพื่ เออเอโอเคเออโอเคเออคือพยังามหลบหลบหบไประบบสาตรงนี้มุมระบบสาตรงนี้มุมกล้องระบบตรงนี้หมอเอาละทุกคนนะพร้อมนะลูกนะพ่อจะนับแล้วนะพ่อจะนับแล้วนะพอนับแล้วก็กล้องทุกตัวนะเอานะอะไรี้เพิ่งพร้อมอ่ะห้าสี่ ามอนแอชั่นลบจากใจคนละ ก็รักพระองค์รวยใจสุนพระไทยในพระเมตตาวันนี้พระองค์มาสิ้นจะกินสะเทือนทั้งฟ้าคนลาวคนไทย 来，先坐。